สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบท26นะครับข้อ69ถึง75พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเปโตรปฏิเสธพระเยซูคริสต์ฝ่ายเปโตรนั่งอยู่นอกตึกที่ลานบ้านมีสาวใช้คนหนึ่งมาพูดกับเขาว่าแกได้อยู่กับเยซูชาวกาลิลีด้วยเหมือนกันฝ่ายเปโตรได้ปฏิเสธต่อหน้าคนทั้งปวงว่าที่เจ้าว่านั้นข้าไม่รู้เรื่องเมื่อเปโตรออกไปที่ประตูบ้านสาวใช้คนหนึ่งแลเห็นจึงบอกคนทั้งปวงที่อยู่กันว่าคนนี้ได้อยู่กับเยซูชาวนาซาเรตด้วยเปโตรจึงปฏิเสธอีกทั้งสาบานว่าข้าไม่รู้จักคนนั้น อีกสักครู่คนทั้งหลายก็ยืนกันใกล้ๆก็มากล่าวแก่เปโตรว่าเจ้าเป็นคนหนึ่งในพวกนั้นแน่แล้วด้วยว่าสำเนียงของเจ้าส่อตัวเองเปโตรก็สบถสาบานใหญ่ว่าข้าไม่รู้จักคนนั้นในทันใดนั้นไก่ก็ขันเปโตรจึงระลึกถึงคำทำนายที่พระเยซูตรัสไว้ว่าก่อนไก่ขันเจ้าจะปฏิเสธเรา3 ครั้งและเปโตรออกไปร้องไห้เป็นทุกข์ยิ่งนักพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงเปโตรปฏิเสธพระเยซู เราได้ข้อคิดอย่างน้อย2เรื่องหนึ่งก็คือความกลัวทำให้เราพลาด หลายครั้งเราปล่อยให้ความกลัวเข้ามาชีวิตของเราทำให้เราพลาดขั้นตอนของเปโตรที่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์อันแรกเนี่ยนะครับเกิดจากการสับสนนะฮะเขาสับสนว่าอะไรมันเกิดขึ้นอันที่2เขาสาบานนะพอสับสนเสร็จก็สาบานไม่รู้จักพระเยซูขั้นที่3ถึงขั้นปฏิเสธด้วยคำสบถด้วยนะครับสาบานไม่พอสบถมาอีกต่างหาก เราต้องยอมรับว่าการที่เขากล่าวอย่างนั้นเพื่อจะให้คำของเขามีน้ำหนัก นะครับขอบคุณพระเจ้าในจุดนี้ก็คือว่าพระเยซูผู้ซึ่งคนหลายหลายคนปฏิเสธพระเยซูเวลาเริ่มต้นปฏิเสธพระเยซูอาจจะเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆนะฮะ แล้วก็ยอมปฏิเสธพระเยซูสุดท้ายก็ปฏิเสธพ้นไปเลย หากเราเองนั้น ไม่กล้าพูดเรื่องพระเยซูสุดท้ายเราอาจจะเลิกเชื่อพระเยซูก็ได้ดังนั้นเองเวลาที่เราเองจะต้องยืนหยัดบนความจริงเรื่องพระเยซูเราต้องยืนหยัดนะครับความกลัวทำให้หลายคนพลาดจากจุดยืนตัวเอง แม้ว่าสาวกประกาศก้องเลยว่าจะมั่นคงกับพระเยซูคริสต์แต่พอชีวิตเจอเรื่องที่แย่ๆก็เลยปฏิเสธพระองค์ไปกลับใจใหม่เพราะสำนึกเปโตรแตกต่างจากหลายคน ทั้งยูดาสทั้งเอลียานะครับเขากลับใจเมื่อทำผิดกลับใจแล้วก็สำนึกเสียใจพระคัมภีร์ได้บอกเราบอกว่าไม้อ้อช้ำพระเจ้าไม่เคยหักไส้ตะเกียงเป็นควันจนจะดับพระเจ้าไม่หักเสื้อสำนึกผิดและใจชอกช้ำข้าแต่พระเจ้าพระองค์ไม่เคยดูถูกนั่นเนื่องจากว่าพระองค์ต้องการคนกลับใจใหม่และสำนึกเสียใจ ถ้าเราเองกลับใจใหม่สำนึกเสียใจ เราก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นเวลานี้เปโตรกลัวพระเยซูคริสต์ความกลัวทำให้เขาเกิดความผิดพลาดและเปโตรกลับใจใหม่เมื่อทำผิดพลาดมันเป็นภาพที่งดงามมากจำไว้นะครับเมื่อทำผิดล้มลง7 ครั้งก็ลุกขึ้นได้เมื่อทำผิด กลับใจใหม่ซะครับเพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการคือการลุกขึ้นจากความผิดพลาดอยู่เสมอใช่พรครับ